นี่คือ 10 นิสัยสำคัญที่พบบ่อยในบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในด้านการเป็นผู้ประกอบการพร้อมรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการพัฒนานิสัยเหล่านั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นและตัวอย่างบุคคลสำคัญ 1. ความมุ่งมั่นและแรงผลักดัน วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน และความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ พวกเขามักจะตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย และทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ผลลัพธ์ ความมุ่งมั่นและแรงผลักดันช่วยให้พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรค และไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก พวกเขาสามารถมองเห็นโอกาสและก้าวข้ามความกลัว ตัวอย่าง อีลอน มัสก์เป็นผู้ประกอบการที่มีความมุ่งมั่นสูง เขาตั้งเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงโลก และทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 2. ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ พวกเขาสามารถคิดนอกกรอบและมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ผลลัพธ์ ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการของตลาด ตัวอย่าง Steve Jobs เป็นผู้ประกอบการที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง เขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์เช่น Apple Macintosh และ iPhone ที่เปลี่ยนแปลงโลก 3. ความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัว วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะไม่หยุดเรียนรู้พวกเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และเรียนรู้จากความผิดพลาด ผลลัพธ์ ความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวช่วยให้พวกเขาสามารถก้าวทันกับเทรนด์และความเปลี่ยนแปลงของตลาด ตัวอย่าง เจฟ เบโซส เป็นผู้ประกอบการที่สามารถเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างรวดเร็วเขาสามารถนำ Amazon ให้เติบโตและก้าวทันกับเทรนด์อีคอมเมิร์ซ 4. ความสามารถในการแก้ปัญหา วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะมองเห็นปัญหาและหาทางแก้ไข พวกเขามีทักษะในการวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ ความสามารถในการแก้ปัญหาช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่ตอบสนองความต้องการของตลาดและแก้ไขปัญหาของลูกค้า ตัวอย่าง บิล เกตส์เป็นผู้ประกอบการที่มีความสามารถในการแก้ปัญหาสูง เขาสามารถสร้าง Microsoft และแก้ไขปัญหาด้านซอฟต์แวร์ 5. ความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะมีเครือข่ายที่กว้างขวาง และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างพวกเขาสามารถโน้มน้าว และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ผลลัพธ์ ความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ ช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างทีมและหาแหล่งทุนได้ง่ายขึ้น ตัวอย่าง ริชาร์ด เบรนสันเป็นผู้ประกอบการที่มีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์สูง เขาสามารถสร้าง Virgin Group และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในวงการธุรกิจ 6. ความสามารถในการจัดการเวลา วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะสามารถจัดการเวลาและงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขามีเทคนิคและเครื่องมือ ในการจัดการเวลา ผลลัพธ์ ความสามารถในการจัดการเวลาช่วยให้พวกเขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมาย ตัวอย่าง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเป็นผู้ประกอบการที่มีความสามารถในการจัดการเวลาสูง เขาสามารถสร้าง Facebook และบริหารจัดการบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพ 7. ความสามารถในการรับความเสี่ยง วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะไม่กลัวที่จะรับความเสี่ยง พวกเขาสามารถวิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงได้อย่างมีเหตุผล ผลลัพธ์ ความสามารถในการรับความเสี่ยง ช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างธุรกิจใหม่ และสร้างนวัตกรรมได้อย่างกล้าหาญ ตัวอย่าง แลร์รี่ เพจและเซอร์เกย์ บริน เป็นผู้ประกอบการที่สามารถรับความเสี่ยงสูง พวกเขาสามารถสร้าง Google และนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้กับโลก 8. ความสามารถในการทำงานเป็นทีม วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะสามารถทำงานเป็นทีม และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น พวกเขามีทักษะในการสื่อสารและการทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ ความสามารถในการทำงานเป็นทีม ช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างธุรกิจและบรรลุเป้าหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง บิล เกตส์และพอล เอเลนเป็นผู้ประกอบการที่สามารถทำงานเป็นทีม ได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาสามารถสร้าง Microsoft และนำบริษัทไปสู่ความสำเร็จ 9. ความมั่นใจในตัวเอง วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะมีความมั่นใจในตัวเอง และเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง พวกเขาไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ผลลัพธ์ ความมั่นใจในตัวเองช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างธุรกิจ และนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ได้อย่างมั่นใจ ตัวอย่าง โอปราห์ วินฟรีเป็นผู้ประกอบการที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เธอสามารถสร้างบริษัทของเธอเอง และเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ 10. ความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว วิธีการพัฒนาบุคคลเหล่านี้มักจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงและยืดหยุ่น ในการแก้ไขปัญหา ผลลัพธ์ ความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวช่วยให้พวกเขาสามารถก้าวทันกับเทรนด์และความเปลี่ยนแปลงของตลาด ตัวอย่าง แจ็ค ดอร์ซีเป็นผู้ประกอบการที่มีความยืดหยุ่นสูง เขาสามารถสร้างทวิตเตอร์และสแควร์และนำบริษัทไปสู่ความสำเร็จ สรุป บุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในด้านการเป็นผู้ประกอบการมักจะมีนิสัยและทักษะ ที่สำคัญหลายประการ การพัฒนานิสัยและทักษะเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถสร้างธุรกิจและบรรลุเป้าหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจ จากสิ่งที่เราได้พูดคุยกันไปอย่าลืมติดตามและ Subscribe เพื่อรับฟังตอนใหม่ๆของเรา ในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ